สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบายอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เอ๊ะ เด็กๆเห็นหรือเปล่าคะว่านี่คือตัวอะไร ในมือครูบายนี้ก็คือเต่าทองและน้องผึ้งนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าครูบายทำมาจากอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะทำมาจากรังไข่นะคะ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้วเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ 1. รังไข่จากที่ของคุณแม่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ 2. กาว 3. กระดาษสีขาวเอาไว้ทำลูกตานะคะ 4. กรรไกร 5. สีน้ำ 6. พู่กัน 7. จานสี 8. สีเมจิก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆก็นำรังไข่นะคะ มาตัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เพราะว่าการใช้กรรไกรมันเป็นอันตรายค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ค่อยๆตัดนะคะเด็กๆ ตัดออกมาให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดข้างๆออกนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็นำสีพู่กัน มาทาสีเลยค่ะ อันนี้คือสีที่ครูบายผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถทำเป็นสัตว์น่ารักชนิดไหนก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ แต่วันนี้ครูบาจะทำเป็นผึ้งน้อยนะคะ แล้วก็ทาสีลงไปในรังไข่เลยค่ะ ค่อยๆระบายนะคะ ครูบายทำเป็นผึ้ง ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ทาสีลงไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่าให้เห็นกระดาษของรังไข่นะคะ เสร็จแล้ว ครูบายทาสีทั่วรังไข่แล้วนะ ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วเด็กๆก็วางไว้สักพักนะคะ ให้สีแห้ง พอสีเริ่มแห้งแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ พู่กันอันเล็ก มาทำลายของตัวผึ้งนะคะ วาดลงไปเลยค่ะ ระบายสีลงไปเลย เด็กๆอยากทำเป็นสัตว์น่ารักชนิดไหนเด็กๆก็ทำเลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย เสร็จแล้วค่ะ ตัวผึ้งของครูบาย เดี๋ยวเราจะเอามาวางให้แห้งก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำส่วนประกอบ อย่างอื่นของตัวผึ้งนะคะ แล้วก็จะมาตัดตา และปีกของผึ้งนะคะ ถ้าเด็กๆกะขนาดไม่ถูกเด็กๆวาดก่อนก็ได้นะคะ วาดเป็นรูปทรงกลมแล้วค่อยตัด ต่อไปครูบายจะทำ ปีกนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้สีเมจิก ระบายตรงกลางตานะคะ ให้เป็นสีดำตาดำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมา ติด ส่วนประกอบของน้องผึ้งกันนะคะ ทากาวลงไปเลยค่ะ ครูบายก็จะติดส่วนตาก่อนนะคะ ไม่ต้องทากาวเยอะนะคะเด็กๆ ต่อไปครูบายก็จะติดปีกของผึ้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะผึ้งน้อยของคุณครูบาย เด็กๆสามารถทำเป็นสัตว์ชนิดอื่นก็ได้นะคะ เช่น แมลงเต่าทอง เต่า หรือผึ้ง เหมือนคุณครูบายก็ได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแล้วส่งมาให้ครูบายดูบ้างนะคะ ครูบายรอชมอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ครูบายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ